มาแล้วครับพี่น้อง
<chuckles> อ่ะ
กราบสวัสดี FC ครัวลุงเด่น Family
จ้าสวัสดี FC ค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้จะบอกว่าน้องฝ้ายเขาชอบกินเมนูเนี้ยมากที่สุดตั้งแต่คบกันมาเนี่ย เป็นเมนูที่น้องฝ้ายทำเป็นเมนูนี้เมนูเดียว
<chuckles> จะว่าบาปอะไร
เป็นเมนูที่เธอชอบที่สุด
<chuckles> เออ
เป็นเมนูที่ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเขาชอบมาแล้วเขาก็ทำเป็นเมนูเนี้ย
<chuckles>
ถ้าเขาอยากเขาจะทำกินเองคนเดียวแบบทำกินบ่อยมากแล้วก็ทำกินเอง แล้วก็ทำไวๆแล้วก็ทำทำแล้วก็ไปไปแล้วก็
แล้วก็อะไร
ไม่รู้แล้วก็อร่อย
แน่
เป็นเมนูที่ผู้จัดการชอบมากวันนี้เรามีนี่ไก่ดำไก่บ้านนะครับวันนี้ไก่บ้านแท้ๆเลย
ค่ะ
ไก่นาไก่บ้านเลยนี่พี่น้องสองตัวพุ่นนะผมแม่นนกเลยพี่น้องเนอะไก่บ้านไก่ดำน้ำเช้าเราไปตลาดนั้นมาได้ไก่ได้ไส้ไก่
อ๋อ
อันนี้เป็นไส้ไก่บ้านพี่น้องนี่ดู
ย่างไหมลุงเด่นลุงเด่นจะทำใส่นี่เหรอ
เอาแกงด้วยเดี๋ยวเอาย่างด้วย ปิ้ง
เนาะปิ้งปิ้ง
หมักเกลือแล้วปิ้งเสียบเสียบเสียบไม้ปิ้งพี่น้องโอ้โหแซ่บแล้วนี่เลย
เอาสูตรลาวดีกว่าสูตรคนลาวน่ะพัน
พันตะไคร้เหรอ
พันตะไคร้หอมนะ
เออแล้วเธอจะไปหาตะไคร้ไหนมาขนาดนั้น
<chuckles> นี่ไง
เอาอ้อยมาพันเลยจะได้พอนี่เมนูที่ผู้จัดการเขาชอบกินที่สุดเลยนี่ครับ
แมน
แกงฟักเขียว
ฝักมนฝักมนเออ
ว้าวแกงบะฟักมนมันมีเออจะไปเอาไปลูกหนึ่งเธอเอาหยิบไหม
อ่ะลุงเด่นไป
ฟักมันมีหลายแบบเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ค่ะ ไปไป
นี่พี่น้อง
อายุลุงเด่นไปหยิบมาก่อนนะ
นี่ ฟักมันมีหลายแบบ
ค่ะถ้าเป็นทางอีสานก็สิเป็นประมาณนี้
นี่ ฟักมนคนเหนือห้องบอกฟักมนเพราะว่ามันมีออกมนมนนี่มันเขียวนะแต่ว่ามันมนมนมันมีอะไรเคลือบอยู่
ใช่ ค่ะ แมน
ฟักมนแต่อันนี้ฟักเขียวทำได้หลายเมนูครับ จะเป็นแบบบางคนเขาก็ไปต้มจืด
อือฮึ
ต้มใส่เครื่องต้มจืดนะแล้วก็ซดกินร้อนๆต้มใส่โครงไก่หรือว่าต้มใส่น่องไก่อร่อยมาก
ค่ะ กระดูกหมู
กระดูกหมูอร่อยนะแล้วก็นี่ถ้าว่าจะให้อร่อยอย่างผมกับน้องฝ้ายเนี่ยชอบกินกันแกงใส่กระดูกอ่อน แกงใส่ไก่บ้านโอ้โหพี่น้องกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆสุดติงนี่เลย
ค่ะ
วันนี้เราจะเมนูนี่แหละ ของโปรดผู้จัดการส่วนตัวครับ แกงบะฟัก
ที่จริงก็ไม่ใช่ของโปรดหรอกแต่ว่ามันมีที่ไปที่มา
อะไรอ่ะ
อ่าช่วงยายเกี่ยวข้าวสมัยก่อนมันต้องเอาคนลงเกี่ยวข้าวใช่ไหมแล้วแม่ก็ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็คุณยายบอกว่าแกงอันเนี้ยไปส่งแม่หน่อย
อ๋อก็เลยเป็นเมนูเดียวที่เธอแกงเป็นอ๋อ
<laughs> ทีแรกก็ทำไม่เป็นหรอก
งั้นเมนูนี้พี่จะให้เธอทำนะ
เออ
แกงฟักเนี่ยมีกระเทียมไทยหอมแดงใบมะกรูดพริกแห้ง
ได้เลย ค่ะ
เม็ดผักชีเครื่องเทศนิดหน่อยถ้าเป็นทางเหนือนะเขาจะใส่นิดนึง
จ้ะ แต่ว่าหนูไม่ได้เคยใส่นะ
เธอไม่ใส่แน่นอนถ้าเธอไปสู่อีสานแต่เธอกินทุกครั้งเธอว่าแซ่บแซ่บกับพี่ใส่หมดแหละ
ค่ะ แซ่บใช่มันหอม
ตะไคร้ข่านะครับ แล้วก็ไก่บ้าน เน้นมันต้องเป็นไก่บ้าน ไก่เลี้ยงก็ได้แต่ว่ารสชาติจะไม่หอมจะไม่นุ่มเท่ากับไก่บ้าน
จ้ะ
ไก่บ้านนี่ต้มมานี่แบบโอ้อร่อยมาก
นะ
ฉีกใบมะกรูดใส่สุกมาต้นหอมผักชีโรยหน้าหน่อยหนึ่งโอ้โห
มี
สดและร้อนนี่กินแล้วแบบมีแรงมากเลยครับ
แมน
ก่อนอื่นเลยเอาเลยไหมเธอจะทำไหมเธอตำพริกพี่จะปอกฟัก
ได้ค่ะได้
นี่พี่น้องฟักเขียวเดี๋ยวเราพาให้ดูหน่อยแล้วกัน พี่แกงก็ไม่มีอะไรมากมายนะพี่น้องนะมีตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียมกะปิห้ามขาดกะปิ
แมนแต่กะปิต้องใส่นะ
กะปิต้องใส่ นี่ ลูกนี้40 บาท
โอ้สวยเนาะเหมือน
40 นี่ราคายังติดอยู่เนี่ย40 บาท
เออ
บางคนไม่รู้บอกนี่มันแตงโมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่คือ ฟักเขียวแน่นๆเลย แกงมานี่ปะโร
อันนี้น่าจะเป็นแบบพันธุ์ญี่ปุ่นไหม
เดี๋ยวถ้าแก่จัดอย่างนี้นะผ่าแล้วเก็บเม็ดไว้เดี๋ยวให้ยายไปตากแล้วไปหว่านที่สวน
เนาะ
ได้เชื้อมันได้พันธุ์มัน นะแกงหมดไหม
ไม่หมด <chuckles> ถ้าหมดนี่
โอ้โหไม่หมดแล้วก็แต่ว่าเก็บไว้ก็เสียนะ คือต้องต้มจืด
เอาไว้จะต้มจืดอืม
เดี๋ยวพี่ขอปากผ่าดูข้างในมันก่อนว่าเม็ดมันแก่ไหมโอ้เนื้อแน่นมาก
อุ้ยแน่นโอ้
ดูพี่น้อง้
โอ คุ้มคุ้มคุ้ม40 บาทนี่คุ้มเลย อู้
โอ้กรอบงี้แกงมานี่หวานโคตรเลยครับเนี่ย
อืม เมื่อวานว่าจะทำให้
หวาน
<chuckles> คุณอันแน่กินก่อนกลับบ้าน
หวานแน่ไม่กินฟัก
<chuckles> กินแต่อะไรนะแฟง
ฟักก็ไม่กินแฟนก็ไม่กิน ไอ้มอสก็ไม่กินหรอก คนที่เขาเป็น
อ๋อ
นี่เขาไม่เขา
อ๋อ อ๋ออ๋อจ้ะ
มีวิชา
เขามีวิชาเขามีวิชา โอ
โอ้นี่ดูเนื้อพี่น้อง
้
แก่จัดแล้วไปอยู่
อุ้ยแสงแสงแสงเยอะ
ฝรั่งเศสไปอยู่ต่างประเทศนี่ บอกว่าเลยว่าแพงนะ ลูกละมะละกอลูกละ200-300-400อ่ะ ถ้าเป็นฟักนี่ใหญ่ขนาดนี้ก็ เป็นพัน
โอ้ยเขา เวลาเขาแบ่งเขาต่างประเทศเขาน่าจะแบ่งขายเอานะลุงเด่น
เดี๋ยวเราจะแกะเอาแต่เม็ดมันนี่นะ
เนาะ
ฟ้านเอาเม็ดเอาจริงๆเขาทำอย่างนี้คน จริงๆพี่น้องไตใหญ่เนี่ยเขาจะทำอย่างนี้
ลุงเด่น ทำไมไม่เอามีดนี้มันสิบาทมือเด้
หน่อยนี่วะ
เอะเอานี่ซะ
นี่แล้วเขาก็จะเอามาเป็นเยื่อเลย เขาก็จะไปตากไว้ที่เตาไฟ
อ๋อ อ๋อแล้วเขาก็จะดึงออกป่ะ นี่ สูตรคุณเด่น
เดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวตากแดดสัก3 คืนนะครับ น้อง
อ๋อเขาก็งัดออกเลย
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
<chuckles>
โอ้
เออ
แกงแซ่บเลยนี่ หนาๆอย่างนี้เนี่ยแกงนี่อร่อยมาก กินตอนเช้าๆนะข้าวร้อนๆนะ
โอ
นี่
้
เขาเอาไปห้อยไว้ในเตาไฟ เขาก็จะไปห้อยอยู่ในเตาไฟแล้วก็ รอให้เม็ดมันแห้ง
อบ อืม
ครับแล้วก็เก็บไว้อีกปีหนึ่งแล้วก็เอาไปปลูกตามท้องไร่ท้องนาได้ปลูกตอนหน้าฝนปลูกช่วงนี้มันก็จะตาย ปลูกฤดูนั่นแหละ
อืม
นี่พี่น้อง
แต่บ้านของหนูมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้ยายติ่งเอามาฝาก
โอ้นี่เยอะแยะ
เนาะ
แต่นี่ก็หอมหวาน
ใช่อันนี้ลอง
เหมือนแตงโมเลยเนี่ยเดี๋ยวปอกเปลือกแล้วก็สับเป็นชิ้นๆเดี๋ยวผมเอาไปปอกเปลือกแป๊บหนึ่ง แซ่บพี่น้องแกงบะฟักเด้อ
นะ
เนื้อแน่นมาก
ว่านะ
เนื้อแน่นจริง อ่ะไส้กรอกก่อนเดี๋ยวเธอตำน้ำพริกสีเขียวอย่างกับแตงโมอ่ะเธอ น่ากินมาก ไม่ได้เอามาอีกตัวมากรอบมากกันเนี่ย
อ้าวลุงเด่นใส่เครื่องให้หมดแล้วเหรอ
ยังโอ้โห
อันนี้ใส่พริกกับ บักฟัน
กรอบมาก ตำพริกเลย โอ้สดมากด้วย
<laughs>
ผู้จัดการบอกเหลือไว้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะไปต้มใส่กระดูกอ่อน
ค่ะ
แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิครับพี่น้อง
ทำซุปทำซุป
ทำแบบต้มจืดต้มซุปครับแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิตอนเช้าๆนะ บอกไว้เลย
เนาะเจียวไข่เนาะ
เจียวไข่เจียวต้มจืดฟัก น้ำพริกกะปิมีใบชะมีชะอมสดมีสตอนะโอ้โห
แล้วก็เยาใส่
อร่อยแรงนะ
ตะไคร้ไปด้วย
ใส่หัวชิงไข่เข้าไป
อัน ลุงเด่นใส่สองหัวสมีปะ
พอแล้วสองหัวพอดี แกงฟักทองแกงฟักเนี่ยต้องมีตะไคร้นะยิ่งแกงฟักทองยิ่งใส่ตะไคร้เยอะยิ่งอร่อย
แม่น
มันจะหอมมาก
หอม
หอมเลยวันนี้เราแกงใส่ไส้ไก่ด้วย ฟังเสียงพี่น้อง
กรอบดีเนาะ
กรอบ หวานมากเลยเนี่ยถ้าเสียงอย่างเงี้ย
เหมือนขั้นตะลุกเลย
ดูดิลองชิมสดดูก่อน
<laughs>
ชิมสดได้ไหมเนี่ย
เอาลองดูเดี๋ยว เป็นยังไง
หวานจริงนะ กรอบกรอบ
กินสดได้เลยเหรอ <laughs>
ถ้าแกงมาโคตรอร่อยเลยอ่ะ
เฮ็ดอัน เฮ็ดซุปให้สิแซ่บแล้ว แทนหัวไชเท้าได้เลยเนาะคันหวานเนาะ
ถ้าอย่างนี้นี่เอาไปทำแบบ ข้าวมันกงข้าวมันไก่นะบางร้านเขาใช้นี่นะ
ก๋วยเตี๋ยว อ่าแม่นแม่นแม่น
กรอบมากพี่น้อง ไก่หนึ่งตัวยังไม่พอเดี๋ยวนี้อันนี้อร่อยสุด แกงฟักใส่ไส้ไก่นี่แหละโอ้ พี่น้อง ผมเป็นคนชอบกินไส้ไก่แล้วไม่ต้องไก่บ้านนะไส้ไก่บ้านนี่สุดจริงเลยดู โอ้นี่ เอาไปผัดใส่ อะไรนะเธอ
ใส่ขิง
ใส่ขิงพี่น้องอันนี้เลยมาสับเลยนี่พี่น้องดูนี่ นี่นะไส้ไก่บ้านล้างมาสะอาดแล้วก็เนี่ย มันเป็นไส้ไก่แบบไส้ไก่บ้านอ่ะ ที่บ้านที่ตลาดสีเวียงเนี่ยเขา เรียกว่าอะไร เขาไม่ได้เอาใส่ให้เวลาใครซื้อไก่เขาไม่ได้ใส่ให้เขาแยกมาขายที่นึง ผมไปเมื่อไหร่นี่ มาหมดอย่างเดียว
<laughs>
นี่50 บาทเองพี่น้องได้หลาย
ค่ะ
นี่พี่น้องดู
โอ้
นี่ แกงสบฟักเนาะอ่ะเดี๋ยวให้บริการตำเครื่องแป๊บนึงครับพี่น้อง พี่น้องมาครับพี่น้องสูตร
ค่ะ นี
แกงไก่เตาถ่านครับแกงฟักเขียวสูตรเตาถ่าน
่
ตามพริกแกงเราใส่กะปิสีอาจจะนี้หน่อย
อ่าแต่น้องฝ้ายใส่น้ำมันจาก
เขาต้องใส่หมดแหละมันต้องมีน้ำหน้าแกงนี้มันต้องมีน้ำหน้า น้ำจะได้แดงๆครับ
อาจจะเยอะจักหน่อยเด้อ FC เด้อ
ใช้กระทะ
มันจะสิแซ่บ
ชุบแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดเลยเนาะ
ๆแต่บางคนก็อาจจะคั่วกับน้ำเนาะแต่ว่าเราคั่วกับ
นี่เหรอคั่วกับน้ำมันนี่แหละ
ไฟอ่อนๆเด้อเผื่อ ไฟอาจจะแห้งไง
ได้อ่อนแรงไม่เกี่ยวหรอกพอพริกแกงหอมแล้วก็เอาไก่ใส่เลยมันอยู่ที่การตุ๋นครับเมนูนี้
ผัดให้มันหอม
ตุ๋นนานๆตุ๋นสัก นั่นแหละ สีพริกแกงเราตำเองเราไม่ได้ซื้อแบบพริกแกงตลาดมาครับจะหอมกว่านะตำเครื่องแกงใหม่ๆนี่จะหอมกว่า
ค่อย
นะ
ค่อยตำบ่ค่อยละเอียดปานใดแล้วค่อยก็นี่
ส่วนเนี่ยพี่น้อง
นี่ใส่กะทิใส่ คั่วไก่ คั่วไก่กับอันพริกให้เข้ากัน
โอ้
เอาเหมือนตอนเราทำให้คุณยายเลยเนาะ แบบนี้เลย
ไก่บ้านครับไก่บ้านไก่ดูกดำด้วยวันนี้เลือกใช้ไก่ดูกดำหอมๆสาวเจ้ยเข้าครัว
แซ่บเด้ แซ่บเด้อ
เนี่ยหอมได้ไหมกลิ่นพริกแกงกับ กระทะเตาถ่านครับเนี่ย
ลุงเด่นชอบน้ำปลาร้าไหม
ไม่ชอบเท่าไหร่
ไม่ชอบเนาะ
แกงใส่เม็ดผักชีไปไม่ต้องใส่ก็ได้
อืม
หรือแล้วแต่บางคนเขาก็ใส่หน่อยก็แล้วแต่
แต่ว่าตอนที่คุณยายโทรมาบอกว่า ก็ย้อนน้ำปลาร้าพัดไปน้ำสินะ
ไม่ใส่แล้ววันนี้เพราะเราใส่เครื่องนี้
ไม่ใส่เนาะ แต่ว่าเตรียมมาอยู่แต่ไม่ใส่ก็ไม่เอา
ก็ใส่น้ำปลาร้าก็ได้ก็แล้วแต่ชอบไม่ใส่ก็ได้ผัดไปเรื่อยๆก่อนครับผัดจน ไก่เรานี่มัน หอมๆก่อน
อ่าไก่มานี่จักหน่อยปิด
แล้วคั่วเตาถ่านตุ๋นเตาถ่านพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป็นไก่สาวพอดีนะครับจะไม่เหนียวจะแบบ พอดีแกงไม่นานนะแกงแบบนุ่มๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
อืม
ใครคิดถึงบ้านหรือเปล่า ใครที่คิดถึงบ้านนะ
ผู้ใดอยากซิมฝีมือฝ่ายบ่นี่เขา
อยู่ต่าง
<laughs> โอ้บ่เป็นตาแซ่บแท้อย่าว่าเด้อ แซ่บเด้
แล้วก็เอาน้ำล้างโคกใส่
อ แหน่
แป๊บเดียวก็จะตุ๋นนะครับ
ตุ๋นเอาจอเอาจออยู่ห้องก็เติมน้ำ หอมบ่
ปะโถหอมไป3บ้านแล้ว
แล้ว <laughs> คือคักเถอะวะ
ยิ่งเป็นไก่บ้านมันจะ ความเป็นไก่บ้านกับไก่เลี้ยงนี่คนละกลิ่นคนละรสชาตินะครับพี่น้องเนี่ยพี่น้องดู
อืม
อันนี้ที่จริงแกงอย่างนี้นะ ปิดเอาไก่ให้สุกแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาจ้ำกินก็จบแล้วนะ
ทายให้น่ากินเด้อเด้อ <laughs> น่ากินมาก
น่ากินมาก ทำเดือดก่อนเติมน้ำเลยเธอ
อืม
ให้มันเนี่ย
เดี๋ยว คั่วให้มันตุ๋นเข้ากันแล้วค่อยจะเติมน้ำ
เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำ
แล้วก็สิปรุงรส
เติมน้ำแล้วก็เอาฟักใส่น้ำเดือดๆน้ำดื่มใส่
อันนี้คือน้ำสะอาดค่ะ
เติมเตาถ่านเนี่ยพี่น้องตุนเตาถ่านเนี่ย
เอาเยอะนะ จะได้สดน้ำ
นี่แหละตุนจนซุปไก่ออกมาก่อนครับค่อยเติมฟักลงไป
อ่ะ
แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบแค่นั้นก็เสร็จพิธี
ฝ้ายก็จะปรุงรสใส่อัน เขาเอ่ยว่าอย่างก็
ซุปไก่ก้อนสักก้อนหนึ่ง
ซุปไก่เออซุปไก่ก้อนเกลือน้ำปลา
เกลือน้ำปลาแค่นั้นครับไม่ต้องใส่อะไรเยอะ ความหอมจากไก่บ้านโอเคพี่น้อง โอ้โห แก๊สวันนี้ เขาเรียกว่าอะไร
เตาถ่าน
เตาวันนี้สุดติงครับ
เดือดกว่าแก๊สเลยเหรอ
ไฟ เดือดกว่าแก๊สอีกเดี๋ยวชิมหน่อยสิ ฝีมือผู้จัดการส่วนตัว
เสียบไปท่านนี่ปรุงไปแล้วลุงเด่น
เป็นยังไง เดี๋ยวก่อนเราชิมดูก่อนไงว่าเป็นยังไงบ้าง
นัวปะ
หวานมากเลยไก่
อืม
หอม ได้ไม่ต้องเติมอะไรเลย
นัวเลยมันปะ
มาแล้วอุ้งแซ่บแล้ว ฟักใหม่ๆ กรอบๆชิมให้ดูอีกคำหนึ่ง
ค่ะ โอ้
หวานอ่ะ
จริงเหรอ
ไปนะ
อืม อืม อืม
เมนูนี้บางบ้าน รู้ไหมเขาใส่อะไร เขาใส่วุ้นเส้นได้นะพี่น้อง
อืม
ให้แบบสุกมาแล้วตักกระถ้วยแล้วก็เอาวุ้นเส้นไปแช่น้ำแล้วลวกใส่
เอาวุ้นเส้นใส่
แกงใส่วุ้นเส้น เดี๋ยวใบมะกรูดมาโรยอีกรอบหนึ่ง สุกมาต้นหอมผักชี ลองดู เมื่อกี้ผู้จัดการบอกไปเอามาอีกซีกหนึ่ง
แมน ยันยันบ่อิ่มเนาะ
ปิดฝาได้ไหมเนาะ หลายได้พอดู มันเป็นงานแต่งได้เป็นน้อง
<laughs>
อร่อย ฟักเกรดดีมากเลยลูกละ40 บาทดีมากเลย ซื้อมาจากบ้านดงมหาวันเนี่ย
แม่นเป็นแต่ซื้อมาไว้อยู่ได้น้องเด่นนะ
มีเหลืออีก2 ลูกอยู่
อ๋อลุงเด่นซื้อมาเยอะใช่ไหม
เฮ้ย พี่ซื้อมา1 ลูกเขามี3 ลูกซื้อมา1 ลูกเมื่อวานขับรถผ่านยังมีอยู่2 ลูก
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะไปซื้ออีกซื้อมาเก็บไว้
แม่นซื้อมาเก็บไว้
เก็บได้นานครับฟักพวกนี้ ไม่เสีย
เนื้อมันดีมากเลย
เก็บไว้แบบนี่พี่น้องดู โอ้โหดูหน้าตามาดูใกล้ๆหน่อยหน้าตาเป็นยังไงพี่น้อง
อืม
เมนูโปรดน้องฝ้ายนะเนี่ย ฝ้ายชอบกินเมนูนี้มากครับ แกงฟักเขียว ใส่ไก่บ้าน โอ้ใส่ไส้ไก่ลุงเด่นชอบ
ที่จริงเราแกงอย่างนี้ใส่กระดูกอ่อนหรือว่าอะไรก็ได้นะกระดูกหมูอ่อนนะลุงเด่น
แต่ในบรรดาแกงฟักพวกนี้ถ้าเจอไก่บ้านอ่ะคือมันสุดติ่งกับไก่บ้านครับต้องเป็นไก่บ้านด้วยนะมันจะเข้ากับไก่บ้านมันจะหอม
ใช่ค่ะ มันเข้ากัน
หอมไก่บ้านกับหอมฟัก คนเหนือนี่งานแต่งขึ้นบ้านใหม่งานขาวดำงานผ้าป่ากฐินมีงานอะไรเนี่ย คือเลี้ยงคนหลายๆคนเนี่ยเขาจะ เมนูนี้เลย แกงฟัก
นี่น่าจะเป็นเมนู แกงฟักนี่น่าจะครั้งนี้ครั้งแรกของ Family หรือเปล่าเนี่ย
ของลุงเด่นก็ยังไม่เคยแกงนะ
เหรอโอ้โหมา
เพราะว่าคิดว่ามันเป็นเมนูธรรมดาธรรมดานี่ไงก็เลยแบบ
โอ้ยมันไม่ธรรมดานะมันอร่อยมาก
โอ้แต่วันนี้ฟักเราพิเศษ ฟักของเรามันพิเศษเราก็เลยแบบมันเป็นพิเศษไงพี่น้องดู
อืม
โอ้โห เตาให้ความร้อนดีมากเลยตะแกรงกับกระทะเหล็ก เลยร้อนไวครับพี่น้องดู
อือหือ
นี่พี่น้องซูมใกล้ๆเลยเถอะน้องถ่ายดู พี่น้องเอ้ยนี่เอาเจาะเอาจอให้ดูดูมันเดือดนี่ โอ้โหนี่กลืนไก่ซ่อนไว้ เดี๋ยวจะมีคนเห็น
<laughs>
แล้วทำไมถึง
แล้วทำไมถึงอะไร
เอาไปผัดน้ำมัน พี่น้องมาดูนี่มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา คนในห้องน้ำหน้า ไม่ใช่สมน้ำหน้านะคือน้ำหน้ามันคือเนี่ย คล้ายๆกับน้ำเงี้ยวเนี่ยน้ำหน้ามันเนี่ย แกงเรามันจะเพิ่มความน่ากินให้นะแล้วมันก็หอมด้วย
มันจะหอมขึ้นด้วย
หอมน้ำมันเนี่ย ถ้าโบราณจริงนี่ใส่น้ำมันหมูแหละ
แล้วถ้าอยากกินให้อร่อยก็
อ๋อโธ่
มีอั่งเปาให้ด้วยให้จะดีนะ
ขอตัวไปนอนกันนะครับสวัสดีครับพี่
<laughs>
เธอเอาไปหมดแล้ว
อั่งเปาเขาต้องแจกหลายซองนะเธองานนั้นงานนี้เออ
อังปงอังเปาอะไรมีแต่ซองผ้าป่าคนเมืองไม่ใช่คนจีน เราจะเอาไหมล่ะซองผ้าป่าเดี๋ยวพี่เอามาแจกให้
ไม่เธอลองเป็นดูสิอ๋อเธอลองเป็นคนจีนดู
ไม่ลองหรอก ลองมันเป็นลองพี่ก็มีแต่ซองผ้าป่าเอามา เดี๋ยวพี่จะจัดผ้าป่าเนี่ยเอาให้เธอแล้วกัน จะเป็นเจ้าภาพแล้วกัน
อ๋อ
ประธานโอ้ นี่ โคตรๆละพี่น้อง
เนี่ยเดือด
โคตรๆละ
เดือดผุดๆเลยค่ะนี่โอ
โคตรๆเลยครับพี่น้อง้ โคตรๆละ
ไป
เดี๋ยวพี่เอาวุ้นเส้นมาใส่หน่อยนึงอยากกินไหม
เดี๋ยว ได้มีวุ้นเส้นห่อเล็กอยู่
กินแบบกินเล่นๆอ่ะ
อืมนะ ให้ฟักสุกจักหน่อยแล้วเฮากะ
จ้ะ ไปดูหม้อข้าวไฟจะไหม้หม้อสุดติงกระดิ่งแมวแล้วครับพี่น้องโอ้โหน้ำแกงแบบเดือดแบบพล่านพล่านเลยครับพี่น้อง ของดีอยู่ในมืออย่าลืมใส่นะครับใบมะกรูดครับฉีกใบมะกรูดใส่สักหน่อย หอมเลยครับนี่ใครหิวข้าวใคร ยังไม่ได้กินข้าวนะครับวันนี้ฟัก เกรดดีมากฟักยังสู้ไก่บ้านมานะครับวันนี้ให้เครดิตเรื่องของฟักเขียวครับ บางบ้านอาจจะชอบชิ้นเล็กนะบางบ้านอาจจะชอบชิ้นใหญ่ ตามใจของเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะครับ แต่ว่าแกงใส่ไก่บ้านพี่น้องเอ้ย แกงแบบบ้านๆเนี่ยใส่ไส้ไก่เข้าไปพี่น้องดูอันนี้กินคนละถ้วยไปเลย นี่
ลุงเด่นสิใส่อันวุ้นเส้น
วุ้นเส้นแช่น้ำมา แช่ไปเลยใส่ไปเลย
แช่ไว้ตรงนี้ก่อนนะ
แกงเส้นแกงเส้นพี่น้อง
แต่เธอต้องกินให้หมดเด้อ
แบ่งกันก็ได้ นี่ วุ้นเส้น
โน้อันนี้แม่จะแซ่บนะ
เก็บตักให้พี่เลยอันนั้นอ่ะพี่น้องดู
<laughs> อุ้ยเธอไม่มีที่ว่างให้วุ้นเส้นเธอเลยเหรอ
ว้า เอาอีกมันยังไม่หมดนะเนี่ยยังไม่อิ่มใบมะกรูดด้วย
<laughs>
คือใบมะกรูดตักกินได้เลย
ค่อยๆค่อยๆตักก็ได
ไม่ได้เราต้องเอาทีเดียวไปหิวแล้ว
้ เออวุ้นเส้นน่าจะได้แล้วค่ะ
วุ้นเส้นเอาด้านล่างเนาะ วุ้นเส้นแช่ไม่นานนี่พี่น้อง
อืม
ยังไม่ได้ วุ้นเส้นยังขาวอยู่เลย แต่ว่า
ไม่ไหวแล้ว
ไม่รอแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ ขอฟักหนึ่ง ชิมน้ำแกงแล้วพี่น้อง ฟักหวาน บอกเลยเมนูนี้ลุงเด่นไม่ได้ใส่ผงนัว
เพิ่นแล้ว
จริงๆ โอ้ ภูมิใจเสนอมาก มันไม่ต้องใส่ผงนัว เดี๋ยวยกลงละ ได้แล้วพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเธอตามมาก่อน
จ้ะ
นี่เวลาจะกินนะพี่น้องนะ ตามมาครับ ตามมา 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 นี่ พร้อมเสิร์ฟ ว่าจะจี่หนังควายหลวงพระบางไม่ต้องจี่แล้ว แกงฟักฮ้อนๆ ฮ้อนยังไม่พอ นี่พี่น้อง
ต้องใส่ต้นหอม
ต้นหอมผักชีโรยหน้าสักหน่อยพี่น้อง
ชด
นี่เลย
อุ้ย แต่ว่ากินแกงฟักอย่างเงี้ยต้องเป่านานๆ เนาะ เป่าบ่โดด
ประมาณเที่ยงคืนน่ะ เราก็จะอิ่มข้าวกันนะ เดี๋ยวมาให้ดูนี่ก่อน แกงฟักพร้อมเสิร์ฟ ใครเตรียมกับข้าวกับปลามารอกินข้าวลุงเด่น Family กินข้าวด้วยกันพี่น้องเนอะ
ค่ะ
แซ่บๆ นำกันครับ โอ้โห วันนี้จัดเต็ม เพราะว่าเป็นฟักเขียวที่เนื้อแน่นมาก ขอชิมคำหนึ่ง
ซดน้ำ อ่ะ อีกคำหนึ่ง ซดดังๆ
โอ้โห บั้งไฟแสน ไม่แรงพอเลยนะ เอาแรงต้องแบบเสียวัด กล้องเข้ามาใกล้ๆ เลยนะ หนึ่ง สอง เย้
อะไร
ลำแตก นี่ สุดติ่งละ
ฮ้อน
ๆ แกงฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง สุดติ่งละ
คุณยายมาแล้ว คุณยายมากินข้าว
คุณยายเดินสายปะ
คุณยายนี่เข้าบ้านค่ำ 2 วันแล้วนะ 3 วันแล้ว
คุณยายไปขายมัน ไปเป็น
แกงมะฟัก แกงมะฟัก
เมื่อกี้ตักนี่ไปรอบนึงมันปลิวไปนะ แกงฟักเลยยายเริ่มมากินข้าวมา แซ่บแซ่บแซ่บที่สุดในรอบหลายปี
จ้าฮะ
แกงฟักใส่ไก่บ้าน หวานมาก หวานจ้วยๆ
ไปใส่มาเลยสี่มา
ยายไปเก็บค่าเช่าที่ ผมไปเก็บค่ามัน หวาน หอม
ต้องตักออกมาไว้ก่อน คันบ่ตักออกมาไว้นี่
ถ้วยนี้ไม่พอพี่นะ บอกไว้ก่อน ทำไมพี่ไม่มีไส้เลยเนี่ย ถ้วยนั้น
ไส้อยู่ตรงนี้หมดเลย
ไส้ไก่พี่น้อง ตุ๋นกับเนี่ย
บักฟักอันนี้แซ่บเลย
เนาะ ฟักเขียวนี่อร่อยกว่าฟักหม่นไหมเธอว่า เนาะ
มันหวาน
หวาน หวานมากแล้วก็หอมมากด้วย
เนื้อดี
เอาทีละสามเลย เอาออกมาไว้นอกหน่อยเดี๋ยวมันจะร้อนจัด กินวุ้นเส้นก่อน
หนูว่าถ้าทำแบบไก่ตุ๋นฟักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไก่ เอาเป็ดเนาะ เดี๋ยวหลัง เดี๋ยวชวนนาเล่ซื้อเป็ดมา
ใส่เห็ดหอม ใส่เกากี้บ่ อร่อย
ตุ๋นเป็ดแล้วก็ใส่ฟักเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้ออีกสองลูกแล้ว ยังอยู่อยู่ เห็นอยู่เมื่อวาน
ไปเอามาเลย
เออ ตอนเช้าไปเอาเลยเนี่ย ไปเอาตอนเช้าเลยเนี่ย บ้านดงมหาวัน
นะ กลมๆ มันจะ เนี่ย นี่แหละ นี่แหละ อร่อยแท้
หอมหวานได้
นั่นแหละ กินข้าวมา
ร้อน อะไร
ค่ะ เป็นแล้ว
กำลังไปสวดมาบ่ได้
เขาบ้านข้ามสามมื้อเลย
กินกับวุ้นเส้นอร่อยเลยเนี่ย แกงใส่วุ้นเส้นนี่อร่อยมากพี่น้อง
ใส่วุ้นเส้นนี่ก็สิแซ่บอีกแบบนึงเนาะ
อร่อยเลยอะ แกงเส้น
แต่ว่าตับไก่บ้านนี่อร่อยมากเลย
อร่อยอยู่แล้วถ้าได้กินนะ
<laughs> เธอก็กินอีหยังก่อน กินไก่
กินตับ กินไหล กินไต ขี้ลืมเนี่ย
แซ่บค่ะ
กินไก่ครับ
แต่ต้องกินฮ้อนๆ ได้ แกงหมกฟักต้องกินฮ้อนๆ มันยังแซ่บ
กรอบอยู่ พอดีเลยนะ แซ่บหลาย คลิปนี้อาจจะยาวเกิน มีโอกาสเราไปแกงดูครับ ซื้อไก่บ้าน หาฟักเขียวลูกสวยๆ อย่างเงี้ยมาแกงดูพี่น้อง
แท้ๆ
กินไม่รู้จักอิ่ม คำว่าอิ่มยังไม่มีในพจนานุกรมตัวนี้ ถ้วยใหญ่ขนาดเนี้ย เดี๋ยวผมเบิ้ลอีกถ้วยหนึ่งนะ บอกไปก่อน
แต่อิ่ม อย่างเงี้ย
ผมไม่กินข้าวไง ผมกินเล่นๆ
แกงฟักต้องเครื่องหนักๆ หน่อยเนาะ เด่นเนาะ
แซ่บเลย
ใส่เครื่องเยอะๆ ใส่พริก ใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดง
นี่ใส่หอมแดงเยอะนะ หวาน
แต่ว่าอันที่อร่อยแท้ๆ นี่ ฟักเนี้ยต้องไปหาซื้อมาไว้เลยนะ แกงอร่อยมาก
แกงฟักเขียว
แม่
บ่แม่นฟักมนเด้อ ฟักเขียว
ฟักเขียว
ฟักเขียวก็อร่อย ฟักมนก็อร่อยแหละ
ไป อิ่ม
แซ่บ เจอกันใหม่ EP หน้า เป็นกำลังใจให้ลุงเด่นกับลุงเด่น Family เจอกันใหม่ EP หน้า คลิปนี้เราสองคนขอตัวไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ค่ะ
แซ่บ มาแกงดู เหมาะ อร่อยมาก โชว์ โชว์ โชว์
โชว์
โชว์
คนละ เมื่อกี้โชว์มากไม่ได้ มันร้อน
ไม่รู้จะอิ่ม เอาเดี๋ยวตักมาให้พี่ โทษนะ
แม่น
ตักมาเต็มเลย
กินได้เรื่อยๆ
ครับ
เพิ่นบ่กินข้าวเลยเด้มื้อนี้ ซุเทื่อเพิ่นสิกินข้าวเด้
ไม่กินข้าวแล้วอร่อย กินเล่นๆ น่ะ
เอาไส้ไก่เนาะ
เอาไส้ไก่แล้วก็เอาฟักมา 10 ชิ้น
โอเค
ไป เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ
เอา สวัสดีค่ะ